การแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ด สิบเอ็ด บอกความใน หนึ่งบาทไซส์ของพยางค์วรรคหน้า อย่าเลือนราง จำนวนห้า พาจดจำ หกพยางค์ในวรรคหลัง ตามแบบตั้งเจ้าลองทำ สัมผัสตามชี้นำ โยงเส้นหมายให้เจ้าดู สุดท้ายของวรรคหนึ่ง สัมผัสตรึงสามนะหนู หกห้าโยงเป็นคู่ เร่งเรียนรู้สร้างผลงาน ฟังบทร้อยกรองกันไปแล้ว น้องๆรู้ไหมคะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ ในวันนี้เราจะมารู้จักกับการแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ด ถ้าน้องๆพร้อมกันแล้ว เรามาดูการแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันเลยนะคะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เห็นบทร้อยกรองที่ครูเขียนบนกระดานกันไหมครับ มีใครรู้ไหมครับว่าบทร้อยกรองคืออะไร ถ้าไม่มีใครรู้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง บทร้อยกรองเป็นบทประพันธ์ที่ผู้แต่งคิดประดิษฐ์เรียบเรียงถ้อยคำแต่ละวรรคแต่ละบทอย่างประณีตบรรจง ตามลักษณะกฎเกณฑ์ของฉันทลักษณ์ ทำให้เกิดเสียง จังหวะ ลีลาที่งดงามเกิดความไพเราะ และเพลิดเพลินไปกับน้ำเสียงและเนื้อหาของเรื่องนั้นๆครับ และในการอ่านบทร้อยกรองนั้นโดยทั่วไปแบ่งการอ่านได้เป็นสามแบบคือ การอ่านแบบธรรมดา การอ่านแบบเจรจา และการอ่านแบบทำนองเสนาะครับ
แล้วทั้งสามแบบนี้แตกต่างกันอย่างไรคะ
แบบที่หนึ่งคืออ่านแบบธรรมดา เป็นการอ่านเหมือนร้อยแก้ว แต่เน้นจังหวะวรรคตอน อาจมีการทอดเสียงบ้างเล็กน้อย แบบที่สองคือ อ่านแบบเจรจา เป็นการอ่านเหมือนร้อยแก้ว เน้นจังหวะวรรคตอน และเน้นเสียงเพื่อแสดงอารมณ์ ความรู้สึก คล้ายการพูดมากกว่าการอ่านแบบธรรมดา และสุดท้ายคือ อ่านแบบทำนองเสนาะเป็นการอ่านที่มีทำนองเสียงสูง ต่ำ สั้น ยาว หนัก เบา มีการเอื้อนเสียง และเน้นสัมผัสชัดเจน ทำให้เกิดความไพเราะ
เรามาทำกิจกรรมเพื่อขั้นบทเรียนกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็กดปุ่มด้านล่างได้เลยค่ะ
แผนผังฉันทลักษณ์กาพย์ยานี สิบเอ็ด มีหลักเกณฑ์ในการสัมผัสมีดังนี้ครับ กาพย์ยานีหนึ่งบทมีสัมผัสบังคับสองคู่ คือคำที่ห้าวรรคที่หนึ่งสัมผัสคำที่หนึ่งหรือสองหรือสามของวรรคที่สอง คำที่หกวรรคที่สองสัมผัสคำที่ห้าของวรรคที่สาม สัมผัสระหว่างบทคำที่หกวรรคที่สี่สัมผัสกับคำที่หกวรรคที่สองของบทต่อไปครับ ยกตัวอย่างเช่น เพราะครูผู้นำทางใช่เรือจ้างรับเงินตรา พุ่มพานจึงนำมากราบบูชาพระคุณครู หญ้าแพรกแทรกดอกไม้ พร้อมมาลัยอันงามหรู เข็มดอกออกช่อชู จากจิตหนูผู้รู้คุณ ในบทนี้มีคำว่า ทาง สัมผัสกับคำว่า จ้าง คำว่าตรา สัมผัสกับคำว่ามา คำว่าครู สัมผัสกับคำว่าหรู คำว่าไม้ สัมผัสกับคำว่าไล และคำว่าหรู สัมผัสกับคำว่าชูครับ
ทำกิจกรรมกันไปแล้ว เราลองมาแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด กันบ้างนะคะ ร่วมด้วยช่วยคิด น้องๆ มีแนวทางการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด อย่างไรคะ เรามาดูตัวอย่างการแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด กันนะคะ ซึ่งมีตัวอย่างดังนี้ค่ะ เพราะครูผู้นำทาง ใช่เรือจ้าง รับเงินตรา พุ่มพานจึงนำมา กราบบูชา พระคุณครู หญ้าแพรก แทรกดอกไม้ พร้อมมาลัย อันงามหรู เข็มดอก ออกช่อชู จากจิตหนู ผู้รู้คุณ และก่อนจากกันวันนี้ เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนสิ่งที่เรียนในวันนี้นะคะ ในครั้งหน้านั้นเราจะมารู้จักกับคำเป็นคำตายกันบ้าง วันนี้หมดเวลาแล้ว คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ